อ้าว พูดให้เสียงมันเข้ากล้องไป
อ่า อันนี้ <laughs> จะเข้าไปเขาหน่อ เออเข้าเขาหน่อ เดินทางมาจากนครสวรรค์ อ่าประมาณ อ่ายี่สิบ กว่านาที ก็จะขึ้นก็จะมาถึงวัดเขาหน่อ วัดที่เขาลือกันว่ามีพญาวานร <laughs> ตอนนี้ จะมาตามหาพระเจ้าพญาวานร
ไอ้ที่เขาถ่ายน้ำเขาลูกนี้มั้งเนี่ย
เป็น เป็นข่าวเป็นข่าวโด่งดังมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เงียบๆไปแล้วนะแต่วันนี้จะมาตามดูที่ว่าจะเจอไหม เจ้าพญาวานร ลิงยักษ์ นี่เป็นข่าวโด่งดังมาก มันอยู่ระหว่าง นครสวรรค์กับสลกบาท ออกจากนครสวรรค์มาประมาณ ยี่สิบกว่านาที ก็จะมาถึง
คนไม่ค่อยเยอะไง ไม่รู้ว่าคน
ผู้คนจะเยอะไหม วันนี้มีที่นี่มีมีอะไรไร่ทุ่งทุ่งปอเทืองด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะจะได้เจอหรือเปล่า เลยมาแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
อะไร
เลยทุ่งปอเทืองมาแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้
นี่แหละเรา นี่นะจะบริเวณทุ่งปอเทือง
ใช่ปะเข้าไปอย่างงี้ ใช่ปะ
เอ๊ะไม่ใช่เนี่ยมัน
นี่ใช่ปะ
นะ
โอ้ย
จอดดูจอด
โอ้ไม่มีงานเลย
ริมทางเอาเขามีงานพอดีงานเลย เออมี
ยังไม่ถึงมั้งทุ่งปอเทืองอ่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่
ขายของ เออมีขายของข้างทางด้วย
นี่ไงนี่ไงละเอียดละเอียดเลยเนี่ย ใช่ปะเนี่ยไม่เห็นมีไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
เกลี้ยงเลยเนี่ย
เกลี้ยงเลยทุ่งปอเทืองไม่มีแล้ว อืม
เนี่ยตรงนี้ว่าที่เขาถ่ายคลิปว่าไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ลูกนี้เหรอ
เออลูกนี้มันค้างคาวอยู่
อ่า แล้วมันมีลูกไหนกัน
มันเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนี้
กล้องตามด้วยสิใครจะเห็นนะ
นี่
นี่เหรอ
นี่
ใช่หรือ
เนี่ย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 
ฮะใช่หรือ
เนี่ย เขาลูก เอาปิดไว้ก่อน อ่า ตอนนี้ เลยเขาลูกนั้นมาแล้วนะจะเข้าไปในวัด ในวัดนี่เขาบอกว่ามีมีลิงเยอะ แต่คงคงไม่ได้ลงครับเพราะกลัว มันก็อยู่เมื่อก่อนมันจะมีลิงมันจะออกมาแถวบริเวณนี้เยอะนะมาหาอาหารกิน ผู้คนก็ให้มันกินแต่แต่ตอนหลังๆรู้สึกเจ้าหน้าที่เขา จะไม่ให้มันออกมาเพราะว่ามันมาสร้างสร้างความรำคาญให้กับ ผู้คนมาเที่ยว นี่
นี่ไงเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เริ่มเห็นแล้ว เออ เดี๋ยวนะยังยังมามองหาไม่เจอเลย
นี่ไงข้างๆ
นี่เหรอ
อืม
เออเริ่มมีแล้วนี่เห็นไหม โอ้ตัวเล็กตัวน้อย นี่มันเหลนวานอนเหลนวานอนยักษ์เลยมั้งเนี่ยเออ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
คงไม่กล้าลงแล้วมั้งเนี่ยนะ
มันไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย มันไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยมันหายไปไหนหมดเลย
นี่ไงนี่ไง
ไหน
น่ะเห็นเขาให้อาหารมันช้าๆช้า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 ๆเห็นเยอะ
อ๋อลานลานเลี้ยงอาหารลิง อ๋อนี่เขาเรียกอ๋อให้ซื้ออาหารลิงแจกนี่เนี่ย
เนี่ยเสื้อ
โอ้เห็นไหมโอ้เยอะ ช้าๆ หนูโห น่ากลัวจะเป็นร้อยแล้วมั้งในบริเวณเนี้ย
นี่ขึ้นเลย
โอ้โหเนี่ย
กับวงรถ
นะขึ้นมากระโปรงรถเลย เนี่ยใครจะไปกล้าจอดอะ ถ้าจอดลงปุ๊บอาจจะมี อันตราย เยอะมาก โรงเรียนของ
ลิง
ของลิงแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม่มีคนมาเรียนแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โหเยอะจริงๆลิง รู้สึกจะรุ่น เท่าๆกันเนี่ยเนาะ
อืมอยู่กับหมาได้นะ
เออเออหมาก็ไม่ทำอะไร <laughs> หรือหมาไม่กล้ามากล้าไม่กล้าสู้กับลิง
ลิงเยอะกว่า
อืม แต่ตัวเท่าๆกัน
อืมต้องบอกว่าลิงเขาหน่อนี่มันดุกว่าลิงวัดเกรียงไกรนะ
อืม
ใช่
นี่เข้ามาในบริเวณวัดวัดเขาหน่อ ในบริเวณวัดก็มีเยอะนะ
คนขายอาหารให้ลิง
คนขายอาหารให้ลิง แล้วก็มีลิงเยอะแยะ มันอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม้กันสั่น แล้วคนถ่ายก็อายุมาก มือก็สั่นไปด้วย โอ้โหเนี่ยเห็นไหม มากันเป็นฝูงเลย
โอ้นี่เยอะจริง
แต่ดูท่าทางจะไม่ดุไม่ดุไม่ดุเหมือนลิงลพบุรี
อืม
ลิงลพบุรีนี่ดุมาก โอ้นี่ นี่อะไรนี่ รูปงู ไม่กลัวเลย <laughs> ลิงขึ้นไปอยู่บนรูปงู
ชินแล้ว <laughs> เห็นกันอยู่ทุกวัน
เอ อ โอ้โหนี่
ก็ต้องถือไม้ทุกคนเลยดูดิ
นี่ข้างนี้นี่
นี่ นะ
ต้องถือไม้กันหมดเลยนะ
อืม
โอ้มันเยอะ
แต่คนท้องถิ่นเขาก็ไม่กลัวนะเขานั่งเฉยๆเนี่ย
อืม
อืม
มันคงไม่ทำอะไรนะมั้งนะแต่ว่าเราไม่คุ้นเคยเราก็กลัว
อุ่นหน้า
ทำไมต้องถ่ายคอนโซลรถแล้วถ่ายข้างนอกสิ ถ่ายอยู่ในคอนโซลรถเนี่ย
โอ้ เยอะจริงๆรถคันหน้าก็ขับช้าดูลิงด้วยหรือเปล่าหรือว่าลิง ไม่ให้ไม่ให้ไป หรือยังไง
มันก็จะจอดซื้อขนมให้ลิง
เนี่ยมันมันไม่หนีเลยนะ
ลิงไม่หนีนะนะลิงไม่หนีนะอยู่
ไม่หนีก็ทำไงได้นะ
อ่า
ไม่หนีก็ต้องหนีอะ
มันไม่กลัวเลยนี่บริเวณวัด ไม่รู้ว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าอยู่กันยังไงเนาะ หลับนอนยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ลุยลิงคนจะกวนกวนเยอะเหมือนกันนะ
นั่งมันจะกวน
ทางขึ้นเขาพันธุรัตน์เนี่ย
ทางขึ้นเขา
เขาพันธุรัตน์
นางพันธุรัตน์ เป็นวรรณคดีเรื่องสังทอง
ใช่
เรื่องสังทอง อ้าวนี่ทำอะไรกันเนี่ย
จะไปถ่ายมันอีก
เออโอ้โห
เขินเขินหนีไปเลยนะ
โอ้โหเนี่ยเห็นรถมาแล้ววิ่งมาเลย
เออ
มันคงคิดว่าเราจะเอาอาหารมาให้มันนะไม่ใช่เหรอ
นี่ทำไมมัน เราจะขายลงจะซื้ออะไรให้ลิงวะล่ะ
ไม่อ๋อ
กลัวไง
อืมไม่กล้าลงโอ้ย เบียดไปหมด
กลับรถได้ใช่ไหม
เออ
จอดถ่ายลิงนี่ ตัวเองชอบถ่ายตัวรถ
เออมันมันก็
อืม
อืม
แต่หลวงพี่ก็ไม่กลัวอะไรเนี่ยเอาอาหารให้มันตามปกติดูที่โอ้โหมาเป็นฝูงเลย
อืม
เออซื้ออาหารไหมครับซื้อไหมล่ะลองซื้อสักหน่อยเนี่ย แล้วแล้วก็เอาให้พระ
อ่ะ
เอาให้พระ
ว่าให้
เออเดี๋ยว
ให้
เลยไปแล้ว
อ้าวเอาไง
อืม
เอาไม่เป็นไรลักเลยไปแล้ว อาจ้า
อุ้ยโอ้ย โอ้ยขึ้นมาบนหลังคารถเลย
ขึ้นมาบนรถ
ตาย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 มาขอโอ้ตัวเล็กตัวน้อยระวัง
เฮ้ยตัวเล็กๆระวังดิว
จะหลบยังไงแล้วเนี่ย
ไม่ได้